วันนี้เราจะพามาดูไก่ชน จุดตายของ3ประตู
แทบทุกคันครับ
เฮ้ยทำอะไร อะไรเนี่ยมันยกเบาะอะไรเนี่ย ออกฝา
ไฟยาว8 เมตร
โชว์รถหรืองานผู้ไฟฮะ <laughs> นี่อะไรทำสังขยาหกไว้ <laughs> อู่พี่ใหม่ของแท้ต้องมีเสียงไก่ขันครับ สวัสดี Moment Racings นะครับ วันนี้เรามากินชาไทยตามมือไม่ใช่ วันนี้รถเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ ทั้ง NV และ Civic EG วันนี้ทำอะไรดีครับ ชายบอกปล่อยกูอยู่เฉยๆบ้างเหรอวันนี้ชายมาขับรถให้ผมนะยังอยู่นะครับ มีคอมเมนต์บางท่านถามว่า Civic พี่ไปไหนยังอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้จะไปที่แดงกาลาดกันอู่พี่ใหม่ พา EG ไปเก็บรายละเอียดหน่อยที่โดยสีเดี๋ยวไปเจอกันที่อู่เลยดีกว่า อู่พี่ใหม่ของแท้ต้องมีเสียงไก่ขันครับแถวนี้เขาเลี้ยงไก่กันเยอะวันนี้เราเอา3ประตูมาทำมาเก็บงาน detail เล็กๆน้อยๆครับพวกจุดตายของ3ประตูตรงนี้ มันพองขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ฝาท้ายมีรอยอันนี้ก็ผุให้พี่ใหม่เก็บงานนิดหน่อยโหเราไม่ได้มานานรถเขาเต็มอู่เลยแล้วตอนนี้ มีรถวัยรุ่นอเมริกามาอยู่ที่นี่ด้วยน้ำส้มกับลุงผู้หวาม สวัสดีครับเฮ้ยทำไมรถเยอะจังอ่ะ
เน้นดองครับเน้นดำ
อ๋อเน้นดอกไม่ได้ทำ
<laughs> ที่เสร็จแล้วรถที่หลงก็มาเรียบร้อย
ใช่เหรอโอ้แล้วงานรีบดิ ต้องบอกก่อนนะไม่ได้มาแซงคิวคนอื่นนะผมจองคิวเขาไปแล้วนะจองไปแล้วแล้วถึงจะเข้ามานะ
เสร็จพอดีพี่
ชัวร์ป่ะ
วัน Honda Fest 24ใช่ป่ะเสร็จเช้าวันที่24
เงางั้นเลยนะโอ้นี่เฮ้ยลุงวูวามแอบเห็นหย่อนเครื่องแล้วว่ะเฮ้ยเย็ดเค
แง้มแง้มมา
เอาเรื่องว่ะโปรเจกต์ดองของแท้
3 ปีที่ลอยคอมันก็ช้าหลายๆอย่างก็แบบรอประกอบเครื่องด้วยรออารมณ์รออะไรนู่นนี่นั่นด้วย
ล่าสุดเข้ามาที่นี่ต้องมีปีขึ้นอ่ะแต่ว่าคันนี้ก็ยังอยู่
เสร็จแล้วนะเดี๋ยว
เฮ้ย
ส่งไปทำสีลิ้นแล้วก็เสร็จแล้วสายไฟเสร็จหมดแล้วพี่
เท่ เห็นในคลิปแบงค์บอกสายฟงสายไฟขึ้นใหม่หมดทั้งคัน
ใช่ขึ้นใหม่ทั้งคันเนี่ย
เอาเรื่อง
ขึ้นใหม่ยันในตัวรถทั้งหมดเลย
ก็ยังเหมือนเดิมครับอู่ใหม่ทำ Honda มีคงมีเคทำสีปะผุเก็บห้องเครื่องแล้วรถเจ้าของอู่อ่ะ
อยู่นู่นพี่
<laughs> เห็นลงอะไรเปลี่ยนจานหรือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนอะไร
อ๋อเปลี่ยนล้อพี่เปลี่ยนล้อก็เอาอีกชุดหนึ่งมาใส่มันเป็นออฟ15กว้าง7 ออฟมันแปลกดี
ทำไมอ่ะ แต่เป็น TE เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนสเปคฉีดตัดปะเนี่ย
ใช่ครับเป็นลายเดิม ฉีดพี่ฉีดไอ้โปรเจกต์ฉีดอะจบไปแล้วไม่เหลืออะไรแล้วก็เสร็จแล้วอันนี้มันท่อออกมา
เฮ้ยนี่มีออกใหม่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นออกฝาหมดแล้ว
ไปงาน
<laughs> โอ้ยสี่ลิ้นเหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่ครับ
ออกฝาแล้วฝาเจาะยัง
ฝาเจาะไม่ได้ฝาแพงพี่ต้องถอดฝาเอา
<laughs> ถอดฝาวิ่งเลย
ใช่ใช่
เห็นน้ำส้มเขาออกฝาได้ออกมั่งเหรอ
เดี๋ยวน้อยหน้าน้ำส้มเลยต้องเอามั่งแล้วครับ
<laughs> ไฟยาวไหม
ไฟยาว8 เมตรพี่
8 เมตรอีกแล้ว
ไฟเพื่อการแสดง
เดี๋ยวนี้มันสายละเทมันเยอะเว้ยรอดูเดี๋ยว
ไฟเพื่อการแสดง
Honda Fest ปีนี้น่าจะโชว์รถหรืองานผู้ไฟฮะ <laughs>
บุญบั้งไฟ
กลับมาอีกครั้งหลังจากโอ้ยนานกันนะตอนนั้นนี่เลยใหม่จุดตายของ3ประตู
ใช่มันเป็นทุกแทบทุกคันครับมันจะผูกเบ้าไฟตรงนี้พี่ตัวถังมันเป็น3ชั้นตรงนี้น้ำมันจะมาออตรงนี้แล้วมันก็ชื้นใช่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
มันผุแล้วมันดันออกมา
มันผุพี่มันเป็นสนิมข้างในมันก็จะดันทุกอย่างนี่ถ้าแกะไฟปุ๊บนี่แงะหลุดเลยนะเป็นรูเลยอะ
แบบนี้ถือว่าเยอะ
ยัง
ยัง
มีหนักกว่านี้อันนี้คือเริ่มต้นนะ
แต่ถ้าไม่มารีบทำเนี่ยไปใบแน่นอน
มันจะลามพี่ มันจะลามลงมันจะไม่ไปนู่นหรอกลงมาตรงนี้ใช่
มาลงล่าง สาเหตุเกิดจากอะไรน้ำส่วนใหญ่น้ำขัง
ชื้นด้วยแล้วก็เป็นที่ตัวรถมันด้วย
ตัวรถมันด้วย
ตัวถังมันหลายชั้นพี่แล้วน้ำก็จะมาออกันตรงนี้ความชื้นมันสะสม
ส่วนใหญ่เห็นจะเป็นกันเยอะตรง 3ประตู
ใช่ใช่เป็นแทบทุกคันอ่ะ
10คันสัก8คัน <laughs> อย่างนั้น
เผลอๆ 10 คันนี่เป็น 11คันอ่ะ
10 คันครบ10 คัน เพิ่มมาเป็นอีกก็นี่ฝาท้ายอันนี้โง่เองยกของแล้วลอก
อ๋อ แต่อันเนี้ยไม่ค่อยเจออันนี้ไม่ค่อยเจอคันนี้
อันเนี้ย อ๋อเหรอ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
มันน่าจะ
อาจจะ
ผุแหละหรือน้ำหรือเปล่า
ข้อควรระวังของ3ประตูคืออย่าพวกรถเก่าดีกว่าหรือรถใหม่ๆก็อย่าล้างรถตอนคืน
อืม
จริงมันชื้นมันไม่แห้ง
<laughs> ประจำเลยกูอะ <laughs> ประจำเลยอะก็สมมุติแบบพรุ่งนี้ออกงานกลัวกลางวันฝนตกไงกลางคืนเที่ยงคืนเข้าไปล้างอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
แล้วถ้าล้างคืนอ่ะรถเราจะผุไว ล้างกลางคืน ล้างคืน แล้วมันก็จะชื้นอย่างนั้นอ่ะยันเช้ามันก็จะทำให้รถเราผุง่ายขึ้น
บางทีที่ร้านล้างรถเขาไม่ได้เป่าอะไรข้างในก็ต้องเอามาเป่าลม
ส่วนใหญ่ข้างนอกอ่ะถ้าไปตาม car care มันไม่ได้เป่าหรอกมันเช็ดเอา
ใช่เช็ดเอา
มันก็ตามร่องพวกนี้มันก็จะชื้นอยู่ตลอด
แล้วก็พวกจุดเล็กๆน้อยๆเล้าไก่เนี่ยมาที่นี่ไม่ต้องได้ยินเสียงเล้าไก่จริงว่ะแม่งถึงจะ OG ไอ้ตรงเนี้ยผมเอาฝาหลังมาไม่รู้ใช้ได้เปล่าเดี๋ยวให้ใหม่ดูก่อนแต่ว่ามันเป็นอีกสีนึงใช้ได้บอ
อ๋อ อ๋อใช่เนี่ย
แต่มันต้องทำสี
มันก็ผุเหมือนกันน่ะ
เออว่ะ
เนี่ย
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เผลอๆหนักกว่านู้นอีก
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
จริงๆอ่ะถ้าเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยใช้อันนู้นดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยพอเราลอกเสร็จใช่ป่ะเราต้องพ่นทั้งข้างนอกข้างในเดี๋ยว
แล้วทำอันนู้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ง่ายกว่าปะ
ผมดูสภาพก่อนว่าอันไหนแย่กว่ากันแต่แม่งเป็นตำแหน่งเดียวกันเลย
เออว่ะเฮ้ยนี่เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
โหอันนี้หลายสีเนี่ย
ไปได้มาแบบนี้เลยเขายกกองขายอะ
อ๋อ
รวมหางรวมลิ้นรวมหาอะไรก็เลยเอามา
อันนี้น่าจะใส่รถบ้านเรามาแล้วปะเนี่ย
ใช่ใช่
เอ้ยรถของน้ำส้มปะเนี่ย <laughs> ของน้ำส้มปะเนี่ยมีสีส้มด้วย
สรุปอันไหนมันหนักกว่ากันวะวางเลยก็ได้
อันเนี้ยหนักอยู่พี่แต่อันนู้นยังไม่ได้ลองยก
<laughs> ตลกแล้วเนี่ย
<laughs> พอกันเลยเผลอๆอันเนี้ยแย่กว่าอันนู้นนะเพราะว่าด้วยสีที่หนากว่าเพราะมันทำมา3สีแล้วอะ
นี่ไงมีสีส้ม
ใช่มีสีส้มมีสีเดิมมันก่อนจะส้มอีกไปไปมาใช้อันนี้ดีกว่าไม่ต้องพ่นข้างในด้วย
ไม่รู้อะลองดูให้หน่อยกัน
แต่ผมลอกดูก่อนไม่มันต้องลอกอยู่แล้ว
เออ
เนี่ยพอกันเลยแค่เป็นฝั่งคนละฝั่งเฉยๆ พอกันเลยพี่
แค่คนละฝั่ง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไร
ยังจะลากมาทำกันที่นี่อีก
นี่อยู่แดงกะลาดไม่ใช่เอซีกะลาดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันยกเบาะอะไรเนี่ย
ไปเปิดท้าย
แล้วก็ไม่ขยับรถ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เอาเลยพี่
จะขูดอะไรก็ขูดตอนนี้เลยนะจะได้ทำทีเดียว
ไม่ได้เหรอ
<laughs> รอเลยเหรอ วางก่อนวางก่อนวางก่อนเราเอากลับไปหุ้มฟองน้ำใหม่ฝั่งคนขับมันจะยุบยวบขึ้นลงบ่อยนะครับกดไปนะจริงๆจะทำตั้งแต่ตอนบางฮาใส่ภายในตอนนู้นแล้วแหละแต่ไม่ได้ทำสักทีนะ
นี่ผมมาให้ดู
อะไรอะไร
อันที่ว่ามันหนักกว่านั้นอ่ะนี่เห็นไหมอันนี้มัน
อ๋อ
อันนี้มันลงมานี่แล้วผมว่าตรงนี้มันก็ผุแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้ากำลังจะดูอยู่ว่าจะทำสีไหมเห็นไหมเนี่ยลงมาออเนี่ยระเบิดมาเลยพี่
อืม โหแม่งก็ดันออกหมดเลยนะ
อันนี้ถ้าลอกนะโหทั้งชิ้นอ่ะเผลอๆมาถึงเนี่ยนี่เห็นปะ
อืม
นี่มันก็ผุแล้วเนี่ย ก็คืออาจจะต้องตัดหมดทั้งชิ้นอย่างเงี้ย
อันนั้นก็เดี๋ยวรอถอดออกแล้วก็ดูกันว่า
ได้
จะขนาดไหนนี่จะบอกนะไปออกงานหมดเลยอะที่จอดอยู่เนี่ย
มีแค่หน้าบ้านแหละมีน้ำส้มแล้วก็มีอีกคันนึงที่ไป
อืม
Honda Fest แต่ว่าจริงๆเราล็อกไว้หมดแล้วถ้ารถเข้ามาเร็วๆเราก็ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าจะไป Honda Fest บางคันมันไม่ทันจริงๆใช่แล้วก็ลิ้นหน้าของพี่ตั้มใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
ลิ้นหน้า
เดี๋ยวเราเปลี่ยนสายลิ้นนี้ด้วย
เหนียว เหนียวเลย
รับประกันว่าไม่แตก
ไม่แตกแต่ถ้าเหยียบปุ๊บแล้วแตกพี่ต้องเอาอีกนะ
<laughs> วันนี้เราจะพามาดูไก่ชนของที่นี่นะ ไม่ใช่นะ
เอามาเก็บห้องเครื่องเหรอพี่เนี่ยพวกรูพวกคานหน้าแต่ว่าพี่แบงค์บอกว่าไม่ได้เอาแบบ 100% อะไรมากมายใช่ให้ไปงานเรียบร้อยหน่อย
ตอนนี้เขาไม่สนใจหรอกเขาไปเถิด
ใช่ครับไปเหอะลูกรักสีขาวอยู่
ซินเวีย S15 อยู่
เก็บงานเล็กๆน้อยๆพี่เอาให้มาไปจอด
อือหือ
Honda Fest
เราไม่ได้เข้ามานานจนใหม่บอกจอดกันพอแน่นอนลูกค้าตรงนี้แต่ว่ารอนิดนึงคือตรงเนี้ยเช่าที่ไว้จอดแล้ว
เราจะเทพื้นเทอะไรแต่ว่ารอมันหมดฝนก่อน
แล้วเดี๋ยวจะทำหลังคาให้ด้วยโอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ได้เข้ามานาน
เนี่ยก็ทำรถพี่ตั้มคันเดียวก็เก็บตังค์พี่ตั้มมาทำปูนทำหลังคา
อะไร bye bye ครับ เจอกันเดี๋ยวผมเอารถออกเลยไปแล้วใหม่
ได้ครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
เจอกันขอบคุณครับฝากด้วยนะใครมารับตัวอีกทีนึงเดี๋ยวระหว่างนี้ถ้าพี่ใหม่ทำจะแวะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับโอเคไปแล้วเจอกันครับ
ได้พี่ได้เลย ครับบ๊ายบายครับผม
ไปสถานีต่อไปส่งเบาะ หลังจากที่เราเอารถมาทิ้งไว้ให้อู่ใหม่นะฮะวันนี้เรามาแถวนี้พอดีเห็นใหม่บอกว่าเริ่มทำรถให้เราแล้วก็เลยแวะมาดูที่อู่หน่อยนะฮะตอนนี้เย็นแล้วจริงๆเขาก็จะปิดอู่กันอยู่แล้วนะ แต่เราแอบแวบเข้ามาพอดี กำลังวุ่นวายกันอยู่เลยนะทำอะไรกันก็ไม่รู้นะข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ทำสีนี่อะไรทำสังขยาหกไว้เลย
อันนี้สังขยาใบเตยครับ ถ้าชายเย็นอีกสีนึง
เป็นเรื่องเป็นราวจากแผลที่เรามาวันนั้น
ปะแล้วครับปะแล้วตรงนี้ที่มันปูดใช่ไหมตอนแรก
ตอนแรกสีมันดันออกมาตรงนี้อ๋อนี่คือรอยที่ปะนี่ไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็พ่นก่อเหล็กไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมารูดเดี๋ยวต้องเก็บพวกนี้อีกอันนี้พ่นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวปั่นออกอีกใช่ก็คือไม่ให้มันเกิดสนิมก่อน
หนักไหม
ไม่หนักพี่นิดหน่อย
ก็คือแค่ตรงนี้แล้วมันจะเป็นอีกไหม
ชิ้นเดียว ตรงนี้มันไม่มีเชื้อแล้วมันก็ไม่เป็นนอกจากโอกาสที่แบบถึงจุดพอดีที่เหล็กมันหมดสภาพแล้วมันก็จะดันแต่จริงๆอยู่ได้อีกหลายปีครับปีสองปีต้องมี
นี่ อีกหลายปี ถ้าไม่ขายไปก่อน <laughs> ไม่ขายดิอันนี้ไม่ขายโอ้โหสรุปไอ้ฝาท้ายที่พี่เอามาสรุปอันเดิมดีกว่า
ฝาท้ายใช้อันนี้ ใช้เดิมดีกว่า เพราะว่ามันเป็นแค่ตรงนี้ไงถ้าวันนั้นมันเป็นสีน้ำเงินมามันก็หนาด้วยอันนี้มันบางอยู่ก็ซ่อมแค่นี้แล้วก็พ่นหน้าเต็ม
คือสรุปแล้วมันก็เป็นที่แค่ที่เราเห็น
ใช่ใช่
ผุตรงกรอบทะเบียน
ใช่งั้นมันจะเป็นยาตะเข็บครับแล้วก็เราก็ขูดไปแล้วก็ปะไปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ซีลใหม่ก็ทำ
ใช้อันเดิมดีกว่า
อันเดิมดีกว่าเพราะว่าข้างในมันก็พ่นมาแล้ว
พ่นมาแล้วอันนู้นก็ต้องไปลอกสีใหม่แล้วก็มีผุเหมือนกันอีก
ใช่ต้องแกะต้องพ่นใหม่ ใช่ ถูกเหมือนกันอีกคนซื้อก็ไม่ดู
ซื้อมาก็ยกมามั่วซั่วเลยไม่ดูแล้วเดี๋ยวเราก็พับซุ้มตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้ใหม่เอาให้ดูงานแล้วก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้พับแต่ว่าทรีทเมนต์เราก็เกือบโดนอยู่นะตรงอื่นก็เดี๋ยวค่อยทยอยทำ
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมพ่นให้ใหม่ ตรงนี้เดี๋ยวพ่นเก็บงานให้
เอาสีเขียวซ้อนแสง
สีแดงได้ไหมพี่
<laughs> ธีม Y2K อะ Y2K เดี๋ยวแบบนีออนนีออนหน่อยเอาแบบสะท้อนแสง
ใช่ใช่ เดี๋ยวจัดให้ครับพี่
แอบเห็นคันนี้เขาข้ามฝั่งมาไกลอะเนี่ย นี่มาจากฝั่งจรัญเลยนะไม่รู้ว่าเขาจะให้ออกหรือเปล่าแต่กูถือวิสาสะแล้วอะโหนี่เขากะหลุดออกมาจากหนังเลยมั้งเนี่ยสงสัยทะเลาะกับน้องมั้งน้องไม่ทำให้
ไม่ใช่ไม่ใช่เราพวกกันเราพวกกันช่วยกันช่วยกันงานเขาเยอะงานเขา
พวกกัน เขาพวกกันเขาไม่ได้นี่หรอกแหมวันนี้เราแวะมาพอดีเลยเข้ามาดูหน่อยอย่างอื่นก็ไม่เยอะแล้วแหละเพราะตรงนั้นคือแผลหลักที่จะเข้ามาใหญ่ๆแค่2แผลนั้นไปละวันนี้พอแค่นี้เราแวบเข้ามาจริงๆตอนแรกคิดว่ายังไม่ได้รื้อแต่เขารื้อจัดการให้แล้วฝากด้วยนะฮะ
ใช่ ได้เลยครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะฮะ
ฝากไว้เมื่อไหร่มาเอาครับ <laughs> อาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วครับ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ โอ้ขอบคุณมาก
ได้ครับพี่
เฮ้ยโหยนักบอลหญิงว่ะนะเตะมาเตะมาเตะมาสมมติว่ากูเตะไปนู่น
โอ้โหแกล้งหลานอีกแล้วโอ้โห
สมมติถ้ากูชูดไปนู่นเด็กจะเกลียดกูว่าใหม่
ใหญ่
อย่า
โอ้โหเห็นไหมเนี่ย
ไปชี้นำ เตะมาเตะมา นี่มันนักบอลหญิงนี่หว่าเนี่ยเอ้ยเตะตรงด้วยว่ะไม่ต้องดูแล้วรถกูเนี่ยจะเตะบอลกับหลาน
ตอนนี้ช่างเขาเริ่มลูบน้ำแล้วลบพวกเม็ดแล้วเดี๋ยวขัดยางปาผูเสร็จแล้วเราก็ซีลไปแล้ว
อือฮึ แล้วก็พ่นไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
ที่มันผุคือมันผุจากตรงนี้ใช่ไหม
มันผุชิ้นนี้น้ำมันขังตรงเนี้ยแล้วมันก็จะไปดันข้างในให้มัน
อ่าฮะ แล้วก็ปะผุใหม่หมดแล้วพ่นเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ
ใช่ใช่ ฝาท้ายพี่ก็เก็บแล้วใช้ฝาเดิม
ฝาท้ายใช้ฝาเดิมสรุปจะขนมาทำหาอะไรก็ไม่รู้
ฝาเดิมดีกว่า ฝาเดิมดีกว่า
ตรงนี้ที่เป็นรอยตรงขอบผุ
ใช่ ขูดลงเสร็จเรียบร้อยหล่อเหมือนเดิม
พ่นแล้วด้วยเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้นี่ที่เราเพิ่มมาจากตรงนี้ไหนๆก็มาแล้วก็เลยให้ใหม่ครับซูมไปเลยนี่ครับข้างในนี้
พับข้างในแล้วก็ซีลไม่ให้มันมีตะเข็บที่เป็นร่องน้ำเข้ามาขัง
อื อฮึ ถ้ารถเดิมมาเหล็กมันจะตรงเข้าไปอย่างนี้
เหล็กมันจะตรงเข้าไป
จะชี้เข้าไปอย่างนี้เนี่ย
ไม่โดนยาง
ถ้าเรายางใหญ่ล้อใหญ่ก็ติดจริงๆก็ยังไม่ติดหรอกแต่ว่าก็พับเผื่อไว้เพราะอย่างบางทีที่เราใช้ลูกกลิ้งพับอ่ะก็จะพับไปแล้วมันก็จะเรียบติดตรงนี้ไปแต่ว่าถ้าเกิดบางคนทำไม่เรียบมันก็จะเป็นสมมติว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราพับเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าตรงเนี้ยมันไม่สนิทเนี่ยแต่ตรงเนี้ยที่นิ้วขยับมันไม่สนิทน้ำก็จะเข้าไปขัง
ใช่ ใช่ น้ำก็จะเข้าไป
อันนี้คือเราทำสนิทไปเลยแล้วก็ปิด
ใช่แล้วเราก็ซีลด้วย
ซีลปิดไปตรงนี้ไปด้วยก็เลยไม่เข้าแน่นอนแล้วก็เหลือหางเดี๋ยวพ่นสีดำจริงๆมันก็ดำมาอยู่แหละแต่พ่นจากสีสเปรย์เป็นสีกา
ใช่ อ่า
ให้มันเงาๆดีๆหน่อยแต่พอมาอยู่ทรงนี้แล้วก็ได้นะล้อหลังเดฟล้อหน้าใหญ่
ผมสปอนเซอร์ล้อให้
<laughs> ก็ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเสร็จหมดแล้ว
ขับรถได้เลยพี่การก็ขับกลับ
โอเคไปท่านี้เลย ตรงนี้เขามีม่านกั้นด้วยวะเราเห็นม่านแล้วคิดดีไม่ได้เลยจริงๆตรงนี้คือพ่นใต้ท้องกันสนิม
เราใช่เราต้องล้างก่อนครับล้างฟอกให้มันสะอาดมันถึงจะเกาะดีที่สุดไม่งั้นแต่พ่นไปมันเจอขี้ฝุ่นมันก็หลุดอีก
แล้วคันนั้นเสร็จเมื่อไหร่นะ
น่าจะเสร็จเร็วเจ้าของบอกไม่ต้องพ่นใช้ทาเอา
<laughs> ก็คิดว่าอีกไม่นานนะน่าจะเสร็จแล้วที่เราเอาเข้ามาทำก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยแค่แบบเป็นจุดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเห็นแล้วมันขัดตาก็มาเก็บๆหน่อยหาเรื่องทำให้มันดูเหมือนแบบไฟลนตูดก่อนจะไป Honda Fest อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเหมือนมีอะไรทำหน่อยจริงๆไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยยังไปทรงเดิมท่าเดิมแล้วเดี๋ยวไว้ดูกันตอนเสร็จเลยครับอีกรอบนึงน่าจะมาวันที่เสร็จเลยไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแค่ขัดเก็บงานนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวไว้รอดูวันนั้นเลยไป วันนี้รถเสร็จแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอามารถกลับนะครับวันนี้อยู่ที่อู่พี่ใหม่เหมือนเดิมแดงกาลาดหลังจากที่ไปอัดเบาะมาเฮ้ยแล้วเบาะที่ใส่เมื่อกี้อยู่ไหนอะ
ดูพี่ข้างกำแพงพี่
ถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้มันเอาปี๊บวันนี้นั่งมาก่อนนะตอนขับออกมาเราไปซ่อมฟองน้ำมาใหม่พร้อมส่งรถไหมฮะวันนี้
ส่งได้เลยครับเจ้าของไม่มาเอาสักที
จริงๆนัดเขาไว้ตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งจากสะอาดจนฝุ่นไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปล้างใหม่อีกรอบนึงจากแผลที่เรามาทำตรงนี้ที่ผุเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็พับซุ้มนี่ครับเนียนเรียบกริบไม่มีรอยเลย
กดรถลงไปมุดมุดยาง
กดนะถังนี่นะ กูไม่ต้องขับพอดีแล้วก็นี่ครับพ่นหางจากสีกระป๋องเป็นสีกาสีดำเงาฝุ่นนี่เข้าใจได้อยู่เป็นข้อผิดพลาดของผมเองแล้วก็กรอบทะเบียนด้านล่างสรุปใช้ฝาเดิม
ใช่ฝาเดิมแล้วก็ป่าเอามันเป็นรอยนิดเดียว
ใช้ฝาเดิม ซ่อมเมาก็อะไรอีกอะตั้งพวกประตูเนาะตั้งคิ้วให้เสมอ
ตอนแรกประตูมันตกสันไม่ตรง
ตรงคิ้วนี่จะเห็นเลยว่ามันไม่ตรงแล้วก็เปลี่ยนลิ้นหน้าใหม่เป็นทรง backyard เป็นพลาสติก ABS
ใช่ครับ ABS ไม่แตกครับหักอย่างเดียว ยอมเล่น
<laughs> ถ้าใครสนใจพี่ใหม่มีพร้อมติดตั้งมีอะไรมีขายให้ตั้งเลยจากตอนแรกเราใส่เป็นทรง
นี่ครับ
SIR อยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นทรงนี้บ้างและที่เขาเข้ามาพร้อมผมเขาไปหมดแล้วเนี่ย
ไปกันหมดแล้วพี่คนเดียวที่ไหนว่า
จริงๆทำไม่ได้เยอะกว่าเขาเลยนะ
เสร็จพร้อมๆกันแหละ
แต่เราเข้ามาเอาช้ากว่าเขาแค่นั้นเองทำตัวเหมือนธุระเยอะน้ำส้มก็ออกไปแล้วรถก๊อตของเกจรานก็ออกไปแล้วไกลๆนั้นเก่งเบนซ์แดงเข้ามาแทนเก่งเข้ามาทำอะไรไม่รู้เนี่ยร้าน
ก็ออกไปแล้ว ก็ฝาก
ติดต่อทางไหนครับฝากอูเลยครับ
อู่ด้วย ทาง Facebook ก็ได้ครับนเรศ
ครับ
ศรีบุญเรืองครับหรือว่าแดงกาลาดครับ
สรุปแดงที่ชื่อใคร
แดงชื่อพ่อเลยครับ
นู่น ตอนแรก
ฝากถึงลูกค้าทุกคนนะครับ
ว่าจะแซวแล้วตอนแรกว่าจะแซวแล้วพ่อเดินมาพอดี
แดงพ่อผม
นี่นะเขามีทั้งเพจแดงกาลาแล้วก็เฟซใหม่ส่วนตัวนเรศศรีบุญเรืองตามกันได้ก็เจอพี่ใหม่ได้เอาคูเป้ไปแน่นอนที่
ฮอนด้าเฟสครับ
Honda Fest ไปพ่นไฟโชว์ใช่ไหม
ไม่โถ ไปทำสร้างความรำคาญเฉยๆครับ
โอเคขอบคุณมากใหม่เจอกัน
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวขอเอารถกลับแล้ววันนี้เสร็จหมดแล้วเจอกันอีกที Honda Fest ครับ